นั่นสิคะ ขับมาอยู่ดีๆเครื่องกระตุกแล้วก็ดับไปเลยอ่ะ ลงไปดูกันดีกว่าค่ะ
โอ้
มันควันขโมงเลยนี่ยอด นี่มันน้ำแห้งอะชาร์จละลายเปล่าฮะ
ตายแล้วว่าเกิดชาร์จละลายนี่เรื่องใหญ่เลยนะครับเนี่ย ผมก็ทำอะไรไม่เป็นด้วย ขับเป็นอย่างเดียวครับ
ซ่อมไม่เป็นเลยเหรอคะ
ซ่อมไม่เป็นหรอกครับส่วนมากนะครับคันนี้ช่างดิ่งเขาจะเป็นคนซ่อม ผมว่านะครับเดี๋ยวเรา3คนช่วยกันเข็นรถเข้าข้างทางก่อนดีกว่านะครับ
เราต้องหาช่างแถวๆนี้มาซ่อมรถแล้วล่ะค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะลพบุรีรถเยอะค่ะ
รถเป็นไรครับคุณ
อ๋อไม่ทราบครับควันมันขึ้นขโมงเลยครับ มีอู่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมครับที่พอจะลากรถคันนี้ไปซ่อมครับ
มีครับ อู่ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยก็อู่เพื่อนผมเองอ่ะ
ยอด พวกนี้มันทำทีมันเหมือนกับพวกนักต้มตุ๋นนะที่แบบว่ามาช่วยเหลือเราอ่ะแต่จริงๆอ่ะมันรวมหัวกับพวกช่างแล้วก็มาหลอกต้มเลยนะ ระวังให้ดี
สุก็เคยได้ยินที่คุณจี๊ดว่าค่ะ ระวังนะคะเดี๋ยวจะเสียรู้คนพวกนี้
ไม่ต้องกระซิบกันหรอกครับ ผมได้ยิน คนอื่นๆเขาคิดเหมือนพวกคุณนี่แหละครับ แต่ช่างมันมีหลายประเภทนะครับ ช่างที่ผมจะแนะนำเนี่ย เขาไว้ใจได้ครับ
ใจมันวัดกันไม่ได้
นี่ครับอู่เพื่อนผมเองเพื่อนซีนะครับไม่ใช่ซีซัวเชิญครับ ช่างดิ่ง ช่างดิ่งเว้ย
อ้าวเฮ้ย ยังไง
มีรถไม่ซ่อมไหม
เฮ้ยดิ่ง
พี่ดิ่ง
เฮ้ยนึกไม่ถึงเนี่ยว่าจะเป็นอู่ของที่ดิ่งพเนจรแสดงว่าคำอธิษฐานของพวกเราสามคนน่ะมันได้ผลจริงๆเลยนะเนี่ย พระท่านคงบันดาลให้เราพบกับนายดิ่ง
พี่ดิ่งพวกเราพี่ดิ่งไม่ทราบจะไปตามหาพี่ดิ่งที่ไหน คุณพ่อท่านคิดถึงพี่ดิ่งมากนะคะท่านบ่นถึงพี่ดิ่งทุกวันเลย แล้ว พี่ดิ่งรู้เรื่องมาลาสีหรือยังคะ
รู้แล้ว
พี่กลับไปเผชิญความจริงได้แล้วนะคะ พี่ไม่ได้ทำผิดไม่ได้ทำบาปอะไรต่อคุณพ่อเลย มาลาสีเขาสารภาพกับสุหมดแล้วนะคะว่าเรื่องคืนนั้นน่ะเป็นเรื่องเหลวไหล พี่ไม่ได้ทำอะไรมาลาสีเลย
จริงเหรอ
ถ้าเจ้าตัวเขาไม่รู้ว่าเวลาเขาเมาเขาทำอะไรลงไป ก็ไม่ต้องการันตีหรอกนะคะ ว่าเขาบริสุทธิ์ แล้วรถคันนี้ ซ่อมอู่อื่นหรือไม่ก็ไปขายเชียงกงก็ได้ค่ะ ที่จะกลับกรุงเทพ
เฮ้ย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 ไม่ได้นะเว้ยเฮ้ย จะปล่อยเขาเดินไปไม่ได้นะลพบุรีกรุงเทพมันไกลนะเว้ย รีบตามไปสิ ไปนะช่างดิ่งเลิกเป็นช่างดิ่งพเนจรสักทีสิวะ
ใช่ค่ะเลิกเป็นในดิ่งพเนจรได้แล้วนะคะเรามารับพี่ดิ่งกลับบ้านค่ะ
เฮ้ยดิ่งหรือนายจะปล่อยคุณจี๊ดเดินร้องไห้ไปถึงกรุงเทพเนี่ยเฮ้ยไปตามคุณจี๊ดเร็ว
ไปสิคะ
ดิ่ง
ไปสิไป
คุณจี๊ดครับ ทำไมต้องโบกรถบรรทุกกลับกรุงเทพด้วยอ่ะ
ฉันอาศัยรถยอดมาฉันไม่มีเงิน
จะมีใครเขารับล่ะครับ รถบรรทุกส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องทำเวลา ถ้าจะรับเนี่ยก็รับเฉพาะคนที่ตกยากโดยเฉพาะผู้ชายเท่านั้นแหละ
ทำไม เป็นผู้หญิงแล้วยังไง
เป็นผู้หญิงอะยุ่งครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเข้าห้องน้ำบ่อย และอีกอย่างหนึ่งถ้ารถบรรทุกก็จะพักรถเนี่ยเดี๋ยวหาว่าไปยุ่งอะไรวุ่นวายเขาอีกลำบากใจ
ดี ไม่รับก็ไม่ต้องรับ ฉันเดินกลับกรุงเทพเองก็ได้
เดินดีๆนะครับเดี๋ยวเดินไปร้องไห้ไปนะเดี๋ยวน้ำท่วมคนใช้รถใช้ถนนก็จะลำบากเอา โอ้ยโอ้ย
คนใจร้ายคนใจดำไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่บอก รู้ว่าตามหาซากศพพบหรือไงอ่ะ ไม่มีใครเขาอยากตามหาคนไม่มีหัวใจคนเร่ร่อนคนไม่ได้จองอย่าง
อย่างนายดิ่งพเนจรหรือเปล่าครับ คุณจี๊ดครับ เลิกตีรวนผมสักทีเถอะนะ ถ้านายดิ่งคนนี้ไม่พเนจรแล้วเนี่ย คุณจะยอมแต่งงานกับผมไหม
ดิ่ง
คุณชีต ผมไม่มีวันลืมคุณเลย และผมก็รักคุณเสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลง นี่คือสัญญาที่ผมเคยให้ไว้กับคุณคุณชีต
อีสุกลับมาแล้วเหรอลูก
พ่อครับผมเอง
ดิ่ง นั่นแกแล้ว
กราบขอโทษพ่อ ที่ผมได้ทำผิดกับพ่อไปมาก แต่อย่างน้อย ผมต้องทำให้พ่อเป็นห่วงผม
ดิ่ง นี่แก กลับมาแล้วจริงๆ
หนีพ่อไปอีกนะลูกนะ
อ่ะไปตามผู้ใหญ่ไป
ขอให้มีความสุขความเจริญนะลูกนะ
พ่อดีใจด้วยนะลูก เรื่องของครอบครัวเนี่ยนะเป็นเรื่องที่หนูจะต้องไปปั้นแต่งกันเอาเอง เราชอบครอบครัวแบบไหนเราก็ปั้นแต่งให้มันสวยอย่างนั้นแหละ นะ โชคดี
ที่สำคัญนะลูก ต้องรู้จักการให้อภัย รู้พูด รู้ฟัง และต้องเป็นเพื่อนคู่ทุกข์ และความสุข จะเป็นของลูกทั้งสองคน
ดิ่ง มั่นปุ๊บนะก็ต้องรีบหาเรื่องแต่งงานเร็วๆนะ อย่าให้ผมกับคุณสุอะ รอนาน เนี่ยนะผมต่อให้คุณก่อนนะ เดี๋ยวผมสองคนอาจจะแซงโค้งคุณในไม่ช้าเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วลูก เอ๊ะถ้าผม เห็นจะต้องหาเลิกแต่งไวๆซะแล้วล่ะครับ
เอาอย่างนั้นเลยฮะ
ครับผมจะได้ถึงคิวยายสู่เขาสักทีครับ
เหนื่อยไหมคุณจี
ค่ะ เหนื่อย แต่ จีก็มีความสุขนะคะ ที่ไม่ต้องมาทำตัวเป็นไม้เบื่อไม้เมา กับนายดิ่งพเนจร รู้ไหม ว่าบางครั้ง จีก็ แทบจะล้มลงตาย ที่ต้องมาทำหน้าตารวนๆกับ นายช่างเถิกคนนั้น
ผมก็เหมือนกัน ผมก็มีความรู้สึกเหมือนกับคุณนะ ความรักของเรานะ มันเก็บซ่อนไว้ในใจไม่ได้หรอก เพราะว่ามันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะเก็บไว้ในใจ ถ้าแต่งงานกับผมแล้วเนี่ย ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรคะ
อย่าขับรถเร็ว อย่าใช้ความเร็วดับอารมณ์ในความเหงาของคุณอีก เราจะเป็นครอบครัว เราจะเติมในสิ่งที่ขาดหายไป เราจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
ค่ะ จีจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้ว เราจะสร้างครอบครัวของเราให้ดีที่สุดนะคะ จีรู้แล้วค่ะ ว่าครอบครัว มีค่าสำคัญมากแค่ไหน
คุณจีฮะ ผมรักคุณ
อยากจะไปให้พ้น ไม่อยากเจอคนของเธอ มันพูดไม่ออกทุกครั้งที่เจอกับเธอและเขา แต่ต้องทนต้องฝืน ต้องทำเป็นยิ้มให้เหมือนเก่าทำเหมือน ฉันยังสบาย ก็ได้แต่คิดว่าเธอนั้นมาดี ฉันคนนี้ วันนี้ก็ต้องมีเหตุผล บอกเธอกับเขาก็ดูเข้ากันทั้งสองคน แต่ในใจ มันทนและทรมานมันเจ็บแต่เธอไม่รู้ไม่คิดไม่เคยเข้าใจ ฉันต้องเจ็บปวดยังไง เมื่ออยู่กับเขาและเธอ เมื่อเธอจับมือกับเขา ปวดร้าวทุกทีที่เจอ คนที่เคยใกล้เธอ ต้องเจ็บยังคนใกล้ตาย อยากจะมีสักคน จะบอกให้เธอได้ฟัง จะขอสักอย่างจะพูดดังๆเข้าใจฉันไหม หากเธอมีเขาแล้วจะพามาหาฉันทำไม มันเหมือน ยิ่งมาตอกย้ำ ก็ได้แต่คิดว่าเธอนั้นมาดี ฉันคนนี้ วันนี้ก็ต้องมีเหตุผล บอกเธอกับเขาก็ดูเข้ากันทั้งสองคน แต่ในใจ มันทนและทรมานมันเจ็บแต่เธอไม่รู้ไม่คิดไม่เคยเข้าใจ ฉันต้องเจ็บปวดยังไง เมื่ออยู่กับเขาและเธอ เมื่อเธอจับมือกับเขา ปวดร้าวทุกทีที่เจอ คนที่เคยใกล้เธอ ต้องเจ็บ